ที่จับที่จับ ตอนนี้เราจะมาปลูกมะเขือเทศอะไรนะ
เทศราชินี
มะเขือเทศราชินี
เอาโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่เอฟก็เอาไม้มาปักมะเขือเทศแล้ว บ๊ายบายไปก่อนนะคะ
บาย